ค <Life>. ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดยไฮลักซ์รีโวชั่นแนทดิชั่นใหม่ฟูลเวอร์ชั่นแบบนี้อชชมแมชชมแม่ sure sure sure. บริษัทโปรเฟชชั่นแลเวสเทคโนโลยี West, 1999งเากจำกัดมหาชนเติบโตอย่างยั่งยืนเกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ข่าวดีมีให้ดู วันนี้เรามารับฟังนโยบายในการพัฒนาและดำเนินการของการบำบัดกากอุตสาหกรรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ทางบริษัท Professional w e s t Technology 1999จำกัดมหาชนได้มีการดูแลเอาใจใส่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการกำจัดขยะและมลพิษต่างๆได้ถูกวิธีและมาตรฐานการบริการบำบัดกากอุตสาหกรรมพร้อมทั้งได้รับ ISO 9001ในระบบบริหารงานคุณภาพและ ISO 1อ oh, 1น1 0 0ในมาตรฐานระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะโดยศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมตั้งอยู่ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเรามาฟังวิสัยทัศน์ดีๆจากรองศาสตราจารย์ดรวิไลลักษณ์สกุลพักดีประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology 1นโลยี9จำกัดมหาชนกันค่ะทางดิฉันเนี่ยเข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยเข้ามาบริหารตั้งแต่ ปี2558เมื่อเข้ามาเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาหลุมฝังกลบเนี่ยเพื่อเป็นมิรกัดสิ่งแวดล้อมนะคะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการปรับปรุงมีห้องแลบเป็นของเราเองซึ่งขึ้นทะเบียนกับกรมโรงงานอย่างถูกต้องนะคะขณะเดียวกันเราก็มีบอรปรับสเสถียรทั้งสองบอเพื่อ,อรปรับค่าอันตรายของการอุตสาหกรรมทั้งหมดก่อนที่จะลงไปฝังอยู่ในหลุมฝังกลบนะคะ ขณะเดียกันทางบริษัทก็พยายามปรับภูมวิทัศน์ของโรงงานเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นที่เรียนรู้ศึกษาในการบำบัดกากอุตสาหกรรมที่อันตรายแล้วฝังกบตามขั้นตอนต่างๆนะคะทางบริษัทเนี่ยมีห้องแลบในการเทสกากอุตสาหกรรมเพื่อให้รู้ว่ากากอุตสาหกรรมแต่ละที่เนี่ยมีค่าอันตรายแค่ไหนเพื่อจะได้หาทางที่จะปรับค่าอันตรายของกากอุตสาหกรรม จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำกากอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามายังบอกปรับเสถียรบอกปรับเสถียรเราก็มีการปรับกากอุตสาหกรรมเนี่ยโดยใช้ทั้งปูนขาวเพื่อดับกลิ่นแล้วก็ปูนปอร์แลนด์เพื่อให้กากอุตสาหกรรมเนี่ยจับตัวเป็นก้อนนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอากากอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยนำไปลงในหลุมฝังกบซึ่งเราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะนอกจากหลุมฝังกบที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยทางบริษัทก็มีสายท่อที่จะ ดึงเอาน้ําในหลุมฝังกบหรือว่าน้ําฝนที่มีเข้ามาเนี่ยไปบาบัดโดยมีบอ่อผึ่งและบอ่อบ,บําบัดเนี่ยจำนวน4ี่ห้าบ่อนะคะแล้วก็รอบหลุมฝังกบเนี่ยทางบริษัทก็ไร้มีการทําคันคอดินเสริมถึงสองชั้นเพื่อไม่ให้น้ําฝนหรือว่าน้ําที่มีอันตรายเนี่ยไหลออกไปข้างนอกนะคะฉะนั้นเนี่ยน้ำต่างๆเนี่ยทางบริษัทก็จะมีสายดูดรวบรวมมา ที่บอกบำบัดน้ำเชิญชวนให้กับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาศึกษาดูงานในการบำบัดกากอุตสาหกรรมว่ามีขั้นตอนในการบำบัดกากอุตสาหกรรมอย่างไรนะคะก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานได้ค่ะแล้วก็มาเป็นแดงมาดูแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ